เขื่อนราษีไศลพี่น้อง เออ พูนครับบัดกำลังจอบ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  สิดเบ็ดน้ำไหลนี่ คุณได้ปลาตอนนี้มาแล้ว ครับคุณได้ปลาครับกำลังมา บรรยากาศใต้เขื่อนครับ มาเบิ่งคนหาปลาครับพี่น้อง อืม มาลุ้นครับนี่ได้บ่ไปแล้วบาทนี้ได้บ่ ช่วงนี้ เขื่อนเขา ปล่อยน้ำให้ คนหาปลาครับ วันเสาร์อาทิตย์ ได้บ่โอ้ อืม อืมสั่งปลาเพิ่น โอ้ ยามว่างๆเสาร์อาทิตย์ครับหาหว่านแห ปลาไปกิน อืม โอ้โฮ ค่อยค่อยย่างนะครับ ค่อยค่อยย่างค่อยค่อยย่างแล้วก็ลง เราตั้งหลักได้แล้วก็หว่านเด้อบาดนี้ หนึ่ง สอง สี่ ชัว มา คนมาเล่นมาตกเบ็ดตกปลาใส่เบ็ดหว่านแห เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเด้อบาดนี้ครับบัดนี้
ได้กี่ห่อ
นี่ของฝากเขื่อนราษี
ได้หกอัน
เขื่อนราษี ฝายราษี
หกอันห้าสิบบาท
ถ้าเอาไปนึ่งได้ไหมแบบ
อันนี้
น่าจะได้นะ <laughs> เข้าเวฟก็ได้
นึ่ง ได้ใช่ไหม อ๋อเวฟเอา
ค่ะ หรือว่าจะถ้าย่างไฟก็ได้ ย่างทั้งใบตอง
อืม
อันนี้ปลา
จะหอม อันนี้ส้มปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ส้มปลาตะเพียนห่อจักบาทครับ
ห่อละร้อยถุงละร้อย
ห่อละร้อย อันนี้ส้มตอนปลา
อันนี้เป็นปลาบึก
ปลาบึก
ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
เพิ่งทำวันนี้ทำไมรู้
ร้อยบาท
เพิ่งทำ
นี่ส้มหยังครับนี่
นั่นส้มปลาขาวค่ะห้าสิบบาท
ส้มตัว ส้มตัวห้าสิบบาท
กิน
อุ้ย ของแท้สดสดจาก
ทอดได้
เขื่อน
กินดิบได้
นี่ส้มหยังครับนี่
ส้มปลาตองค่ะ
ส้มปลาตอง ห่อจักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เหลือส่ำนี้
ปลานิล ปลาบึก ปลาจีน ข้าวคั่ว หมักข้าวคั่ว
แม่นค่ะ
ปลาร้าครับนี่
เกลือข้าวคั่ว
เอาไปหมกไปทอด
ไปหมกไปทอด
ไปนึ่ง ชุบแป้งทอด หม่ำครับนี่ห่อจักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ห่อละห้าสิบบาท นี่ครับ
อันนั้นปลาขาวปลาขาวปลาบึก
ร้านค้าเพิ่นต้องริมมูลครับ ของฝากจากเขื่อน
ตัวยาวๆนั่นปลาขาว
เขื่อนราษีนะครับ นะครับนี่บรรยากาศ เออครับแม่ค้าเพิ่น
มีปลาเนื้ออ่อนด้วยนะ
อ๋ออยู่นี่ปลาเพิ่นได้มาแล้ว เอามา
แม่นค่ะ
รับ รับไว้ขายบ่ครับ หรือว่าเขามาฝาก
ซื้อมาฝากขายเองค่ะซื้อจากคนหาแม่น
อ๋อซื้อซื้อนำ ซื้อนำคนหาอยู่ในใต้เขื่อน อันนี้ปลาหยังครับนี่
อันนี้ปลาย่อน
ปลายอนถุงจักบาทครับ
ปลาย่อนโลละสองร้อย
อันนี้คือถุงหนึ่งโลหนึ่ง
แม่นจ้ะ
โลละสองร้อย
เนื้ออ่อนก็สิมีสอง
ปลาเนื้ออ่อนก็มี โอ้
อันนี้โลหก
อันนี้ปลาสดสดเลยยังบ่ได้ ได้มามื้อ มื้อนี้แม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะเอามามื้อเช้า
หลายแรง
ตัวบักใหญ่
อันนี้นะครับนี่ปลาขาวกับปลาบึก โอ้ ไล่มันนะ
เฮ็ดผสมเด้อ
อือ แล้วเพิ่นเอาตัวนี้เลาไปเฮ็ดผสมเฮ็ดอันนี้ อุ๊ย บ่ ปลาร้าขวดก็มีครับนี่
ครับเอาไปลองเบิ่งตำแซ่บครับใส่แจ่วใส่หยังก็ได้
แม่สุภาวดีเจ้าเก่า
ใส่เป็นพวกแกงหยังก็ได้หยอดลงหน่อย
บรรยากาศวันหยุดเขื่อนราษีครับ สิมีคนมาหาปลา บางคนก็หาขาย บางคนก็ หากลับไปบ้านไปกิน
ปลาตองนี่ทอดแซ่บเลย
โทรศัพท์เบิ่งดอกล่ะ
ซื้อหมากบัวกับลุงก่อน
เออ
ลุงขายจั่งใดครับนี่
พวงละสิบบาทล่ะซื้อหลายพวงเนี่ยอือ
พวงละสิบบาท พวงละสิบบาท
มันจะ
จักพวงนี่เบิดนี่
อือ ให้เบิดนี่นะ นับเบิ่งทีแล้วมันหลายพวงบ่ได้นับ เหมาเลย
สิซื้อจักร้อยหนึ่ง เอ้า
เออ ที่นับให้
หนึ่ง สอง เอ้า โยนใส่หลังรถเบิ่ง เหมาจักร้อยหนึ่งก่อนน่ะ
เออ แม่น
ลุงไปเอามาแต่ไสครับนี่
ไปหามาได้บุญล่ะนี่หาพวง
ไสพิกัดใด หาพิกัดใด
หาหาพวงฮะ
อา เอาหม้องใดครับ
ไปหาเอาน้ำปลาน้ำร่งน้ำ
นี่บ่อยู่บ้านดอนงูเหลือมนี่บ่ อยู่ไส
บ่บ่บ่ผมบ้าน
อยู่ฝั่งทางพู้นบ่
บ้านนกตุนนี่ล่ะ
อ๋อ สี่ ห้า โอ้ เทื่อสิได้เงินบาทแต่ละบาทแต่ละร้อย
อืมแม่น
ลำบากลุงเนาะ
ลำบากเนอะว่ะ
ผม
นี่มันยังบ่หลายมาได้นี่
ผม เดี๋ยวไปขายคนอื่นอีกก็ได้
เหมาเหมาเบิดเลย แถม
บ่เบิดดอก ม
แถมั
นสองร้อยพู้นเดะนี่
สองร้อยกว่าอยู่ดอก
แม่นอยู่ ผมซื้อร้อยเดียวก็พอละ เอาไปให้คนอื่นต่ออีก
เอาเอาอีกห้าสิบเนาะ
บ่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 
เออเอาร้อยห้าสิบอืม
เอาส่ำนี้ก็พอละ
สี่ ห้านี่ นี่ร้อยห้าสิบ
อู้ สิเป็นหยังหลายแท้บัดนี้
เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
อืม อืม เขาจะเอาส่งที่
มันสิเบิดนี่สองร้อย
สองร้อยกว่าอยู่ดอก
พู้นน่ะ
เออ
อยากขายให้ผมร้อยห้าสิบบ่
บอกขายเบิด ขายเบิดเหมาอยู่ว่ะ
มันบ่
เหมา
หลายปานนั้น
หมาเออ
เอ้า เหมาก็เหมาไปเลยสองร้อยนี่
เออ
เดี๋ยวสิแถมให้ดอก แถมเพิ่มเติมเงินให้อีก
อ่าอ่าเออแถมอีก
นับเบิ่งมันจักมัด นับเบิ่ง
สิบสิบมาเด้อนี่ผมเอาใส่สิบ
สองร้อยแล้วแม่นบ่นั่น
สองร้อย
โอ้ย สองร้อย
สองร้อย สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
ทั้งเบิดเจ็ดสิบบ่นี่
ครับเอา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 น้ำหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
เอาสองร้อยห้าสิบซะ
สองร้อยหกสิบเอา ผมอันแถมไปอยู่ ผมแถมอยู่เจ้านายโอ้ย เหมาไปเร็วๆไปเอื้อ
อือ
อืม
ตาย
หวาน